สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล วันนี้จะมาแนะนำวิธีการอบเตาไปชมกันได้แล้วครับ ก่อนอื่นเราจะต้องวางฟืนเสียก่อน การวางฟืนของผมนั้นจะวางไว้นอกเตาเพื่อจะให้ไฟดูดเข้าไปในท่อแกนกลาง ผิดจากการจุดเตาระยะเริ่มแรก การจุดเตาระยะเริ่มแรกนั้นจะวางฟืนไว้ด้านใน แต่วิธีอบนั้นจะหลีกเลี่ยงการวางฟืนไว้ด้านใน เพราะว่าถ้าเกิดมีเถ้าถ่านหรือว่ามีขี้เถ้าเยอะจะทำให้การอุดตันของตะแกรงนั้นมากขึ้น หลังจากที่เรามาจุดจริงก็จะเกิดปัญหาเรื่องการอุดตัน ในส่วนของผู้ที่ไม่มีตะแกรงนั้นก็จุดได้เลยข้างในครับ ลักษณะของการวางฟืนก็จะเป็นแบบนี้ จะมองเห็นตะแกรงอยู่ด้านในครับ ฟืนของเราก็จะอยู่ด้านนอกแบบนี้ ต่อไปเราก็เริ่มการจุดได้เลยครับ ในการอบนั้นจะแตกต่างกับการจุดเตาหรือว่าการเผาถ่าน การอบนั้นจะค่อยๆเพิ่มปริมาณความร้อนขึ้นเรื่อยๆ เราไม่จำเป็นต้องรีบเร่ง เพราะว่าถ้าเราเร่งไฟแรงนั้นจะทำให้ไม้อยู่ในเตาของเราเกิดความร้อนและจะเกิดควันขึ้นมา แต่ในส่วนของการอบนั้น เราค่อยเพิ่มอุณหภูมิไปเรื่อยๆ เพื่อให้เตาร้อน ไม้ก็จะได้รับความร้อน ความชื้นที่อยู่ในไม้ก็จะแห้งลง และเมื่อเรามาเผานั้นจะเผาง่ายและไม้ก็จะติดไฟง่าย อันนี้คือประโยชน์ของการอบครับ มีคำถามถามมาว่าการอบนั้นใช้ไฟแรงหรือว่าไฟอ่อนครับ การอบนั้นจะใช้ไฟอยู่2อย่างก็คือถ้าใช้ไฟแรงนั้น เราจะต้องอบในเวลาที่สั้น เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงอบในระยะยาวนั้น ไม้ในเตาของเราจะเกิดการติดไฟและเกิดควันขึ้นมา อันนั้นจะก่อให้เกิดปัญหา แต่ถ้าเราใช้ไฟอ่อนนั้น ใช้ระยะเวลายาว เราก็ใช้ไฟอ่อนไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบเร่งอะไร และมีคำถามต่ออีกว่าการอบนั้นใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ การอบนั้นเราจะใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงหรือว่า1 คืนก็ได้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเรา ถ้าเราเห็นว่าเตาเราปลอดภัย ไม่มีลมไม่มีอะไรเราก็จุดไว้ทั้งคืนก็ได้แต่อย่าให้ไฟติด ไฟติดในที่นี้ก็คือเตาหรือว่าไม้ในเตาของเราจะให้ติดไฟถ้าติดไฟแล้วจะเกิดปัญหาควันครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการอบ การอบนั้นจะดีมากๆเลยในกรณีที่คนที่มาเผาถ่านใหม่ๆ การเผาไหม้ก็จะไม่รู้จักกระบวนการหรือว่าขั้นตอนแต่ถ้าเราอบก่อน ไม้ในเตาของเราจะไหม้เร็วขึ้น ในส่วนนี้ก็จะช่วยได้เพราะว่าไม้เมื่อมีความชื้นเมื่อได้รับความร้อน ความชื้นนั้นก็จะระเหยออกส่วนหนึ่ง และเมื่อเรานำไฟมาจุดหรือว่าเราจุดเตาการเผาไหม้ก็จะเร็วขึ้น หรือว่าไม้จะคายแก๊สเร็วขึ้นอีกอันนั้นคือการเผาไหม้หรือว่าการอบเป็นส่วนหนึ่งของประโยชน์ แล้วในส่วนความจำเป็นของการอบนั้นก็คือ ความจำเป็นไม้เมื่อเรานำมาใส่นั้นจะมีลักษณะแตกต่างกันก็คือไม้หมาดไม้สดไม้ใหญ่ ไม้ที่ไม่มีการผ่า ในส่วนของไม้แห้งนั้นถ้าไม่อบก็ไม่เป็นไรก็จุดได้เลยแต่ถ้าไม้แห้งถ้าเราอบมันก็จะติดไฟดีขึ้นและการเผาไหม้ก็จะเร็วขึ้น ในส่วนของไม้หมาดนั้น อย่างน้อยๆเราต้องอบไว้สัก2 วัน หรือว่า3 วันก็แล้วแต่ ไม้ก็จะแห้งหรือว่าเตาของเราก็จะได้รับอุณหภูมิความร้อนสม่ำเสมอ เมื่อเวลาเรามาจุดเตาการเผาไหม้ก็จะเร็วขึ้นไม้ก็จะคายแก๊สเร็วขึ้นครับ เมื่อเห็นการอบแล้วไม่มีอะไรมากมาย ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะทำได้ ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ เพราะว่าเวลาเรานำไม้ใส่เตานั้น เวลาที่เราจะเผาต่อนั้นบางครั้งจะค่ำมืด อันนี้เราก็เปลี่ยนการเผามาเป็นการอบก็ได้ เพราะว่าการอบนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องควันถ้าเราควบคุมไฟไม่ให้ไม้ในเตาของเราติดไฟได้ เราก็อบไปเรื่อยๆแบบนี้ใช้ไฟอ่อนๆ ก็เหมือนกับการเผาแบบเผาไม่จริงหรือว่าเรา warm up อุ่นเครื่อง พอเรามาจุดจริงไม้ในเตาของเราก็ลุกเร็วดีและทำให้ไม้คายแก๊สเร็ว การอบนั้นเป็นสิ่งที่ดี ผมทำมาตลอดครับ ถ้าไม่อบบางครั้งก็ใช้เวลานาน เวลาเผาก็เผายาก แต่ถ้าเมื่อเรานำไม้ที่เราใส่เตาแล้วมาอบแบบนี้ การเผานั้นก็จะดีขึ้นครับ ครับท่านผู้ชมท่านใดชมแล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าให้คำติชมมาได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ